ละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Hearthstone ในโหมด battleground ครับผม เอาละ ยินดีต้อนรับ ทุกๆคนเลยนะครับ แม้กระทั่งผู้ชมหน้าใหม่และก็หน้าเก่าด้วย มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าเราจะสามารถขยี้คู่ต่อสู้ได้หมดทุกคนหรือไม่นะ หรือว่าจะแค่ติดแค่ top 4ผมโอเคทั้งสองอย่างนะ แต่ถ้าให้ดีก็อยากได้ที่หนึ่ง มันเท่กว่าครับ มันจะภูมิใจในการลงคลิปมากกว่า มาอันนี้จะเป็นยังไง มีราคานิชูนะครับ แล้วก็ millhound มานาซอม เกมนี้มีมังกรด้วยแฮะ ปะ millhound ขาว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 ต้นเกมเราต้องทำให้ได้เปรียบให้ได้ เกมนี้มีวิญญาณธาตุใช่ไหม ผมลืมดู โอ้คู่ต่อสู้ โอ้โห แต่ละตัว ฮีโร่ดีๆ ทั้งนั้นครับ เกบอเงี้ย
คู่ต่อสู้หน้าใหม่
จอร์ดเงี้ย
พร้อมไหม
เกมนี้มีวิญญาณธาตุค่อยน่ารักหน่อย พร้อมครับ มาดูแล้วกันว่าต้นเกมเนี่ย ตาแรกเนี่ยเราจะแพ้ไหมถ้าเราเล่นแบบนี้
ไม่ชอบ เอาทองไปนะ
อ่ะ จะแพ้ไหม 3-2 กับ 2-3 ต่อให้บ๊อบพูดว่าข้าเชียร์เจ้าอยู่ผมก็มั่นใจว่าผมชนะได้ ต้นเกมน่ารัก ต่อให้บ๊อบเชียร์ก็เหนือ
อย่าบอกใคร ข้าเชียร์เจ้า
ผมไม่เชื่อว่าผมจะแพ้ต่อให้คุณเชียร์ ดูสิจะเอาอะไรไปแพ้สองตัวเท่ากันแต่ stat ต่างต่างกระแทกเข้าไป <coughs>
เจ้ามีฝีมือทางนี้
หยิบได้อีกสองตัว อันนี้หนึ่งละ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งจะหยิบอะไรดี จะหยิบท้อนหรือว่าจะหยิบไฮยีน่า ไฮยีน่าไม่ค่อยได้ใช้ในตอนหลังหรอกเนาะเอานี่ดีกว่า โอเค น่ารัก ของเขาอัพดาวก็เลยมีแค่นี้ เจ็บหนักหน่อยนะ5 damage ในตาที่สอง <laughs> ตูม โอ้โหเจ้าเนียนดี เจ้าเนี่ยดีมากเลย ผมควรอัพดาวด้วยไง คิดอยู่ว่าจะเอาตัวลูกหรือตัวแม่ออก เกมนี้ไม่มีโจรสลัด มีนี่ ถ้ามีเอาตัวแม่ เอาตัวลูกออก เอานี้ก่อน สแตทมันดีกว่า โอเค ชนะใส เขาลดดาวเราไม่ได้ด้วยนะเนี่ย <laughs> เต็มเต็มเลย เพราะการโจมตีครั้งแรกของผมเนี่ยมันดีอะ ขาวๆ
เนี่ย
โชว์พลังขาวๆออกมา
ได้จริงๆ ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ดีเฟนฟรี โอ้โห ผมเอาเจ้านี่ดีกว่านะ จำนวนเรามันเยอะไง ตาหน้าอัพดาว ช่วงนี้เราจะอัพ โอ้โห เขาอัพเลยแฮะ ใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย มีเมอร์ล็อกแค่4ตัว ตาหน้าเราอัพดาวขึ้นไป
ดูสิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
ก็ต้องลองดู นี่แน่ ทีมดาวเดียวของเรามันก็โอเคเหมือนกันนะ น่ารักดี หุยได้คู่เลยนะ ทำเอาลำบากใจเลย ทำเอาลำบากใจเลยอะ เกาหัว แกรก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  มันควรฟรีซนั่นแหละ จริงๆ ช่างมัน เสียเงินสักหน่อย ฟีดไว้ ค่อยไปเลือกตอน6ดาวไปเลยน่าจะดีกว่า
ดูสิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
ดูมาเลยครับบ๊อบ ดู2ตัว เน้นคุณภาพครับ วันนี้เล่นสายคุณภาพใส่เราครับ ผมจะดูคุณภาพถ้าโดนรุมจะเป็นไงครับ รุมมันเข้าไปครับ เสมอไงครับ โอเค
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ผมจับดาว แล้วผมจะบอกอะไรให้อีกนะ ใช่เหมือนกันครับ ตาหน้าผมก็จะอัพดาวครับ แล้วค่อยเล่นหลังจากนั้น ตาหน้าอัพดาวอีกใช่ไหม แล้วตาต่อไปผมหยิบมา2ตัว แล้วดูว่าการรวมทองจะได้เป็นอะไร ถ้าจะให้ดีนะ ผมหยิบมาตัวหนึ่งก่อน แล้วก็ขายวางปุ๊บปั๊บมีตัวลูกเพิ่มขึ้นมา จริงๆเอา4ดาวผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะ เพราะว่าผมมีโอกาสได้แบรนด์ไง แต่ว่าถ้าเล่นเจ้าขาวๆเนี่ย และยังเป็นเลือดเยอะขนาดเนี้ย ผมว่าอัพไปเลยก็ดีเหมือนกันนะ ก็ลุ้นหลายเรื่องเหมือนกันนะ มันมีตัวดีๆเยอะมาก ต้องพูดเลยอะ
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
ทำได้ไหมล่ะ โอ้โห ตีเขาบัฟไง นี่แหละ เราจะแพ้นำไม่นำริ้วไว้ตรงนี้นั่นแหละ แล้วเราตีเขาเขาไม่ตายด้วยนะ <laughs> เราต้องฆ่าตัวดาวเยอะๆให้ได้ เช่น 4-2 ตัวนี้ ต้องสไนป์มันให้โดน ผิดจ้ะ ผิดจ้ะ จบเลย <laughs> เข้มเข้มเข้ม <laughs> โดนมาตาเดียวเท่านั้นนะ 13 อ่ะ ตาเดียวเท่านั้นอ่ะ ล่วงกรุยเลย แม่ ที่5เลย
แพ้มาเหรอ รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
ผมว่าจะอัพเป็น5ไปเลย เสี่ยงๆไป ทำมันตานี้เนี่ยแหละ อ่ะ 6ดาวเป็นอะไร จะอุ๋ย แย่แล้ว แย่แล้ว มันเน่า <laughs> มองโลกในแง่ดี เรา5 ดาวแล้ว
แล้วทำต่อไปนะเพื่อน
แล้วเรามีคู่2คู่ มองโลกในแง่ดี <laughs> เจ็บหนักอีกแล้ว ขึ้นอยู่กับนายแล้วล่ะ แก๊สคอยเลอร์ จะออกมาเป็นอะไร ขึ้นอยู่กับนายจริงๆละ ฮึบเจ๋งๆเอ้ยพอได้ ได้เงินด้วย สไนตัวซ้ายให้ได้ อย่างน้อยลดดาว ไม่ ไป <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จริงๆมันก็เป็นนั่นแหละ ตัวซ้ายดาวมันเยอะไง12โห2ตานี่โดนมา25 damage 2ตา จุกอยู่
แพ้มาเหรอ รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
อันนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจนะ refresh ไป ทีมเมอร์ล็อกเหรอ ได้อยู่นะ แต่ refresh ทีนึงใช้เงินเยอะจังเลยอ่ะ หยิบตัวนึงอ่ะถูก ราคาไม่แพง แต่ refresh อ่ะแพง เอ๊ะ คนเมื่อกี้เราสู้กับใคร นี่เราสู้กับเจ้านี่ เจ้านี่เล่นอะไรนะ วิญญาณธาตุ จริงมันก็ไม่ได้ติดอะไรนะ ขอโทษนะ พวกนายต้องไปแล้วล่ะ มันจ่าย2แล้วได้2ไง มันก็คุ้มอ่ะ
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน
เอาทองไปนะ
พีท ใจเย็นเพื่อน ผมไม่อยากตายแบบนี้
นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
7 6 กะเล
ชะตากรรมของโลกนี้
3 2 1 เวลาหมด
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
เวลาหมด เวลาหมด ชนะก็แย่แล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เราอุตส่าห์แบบมันมาแล้วอ่ะ มันมาแล้วอ่ะ ผมบอกได้เลยมันมาแล้วเนี่ยของเราเนี่ย ยังดีคาร์เลกอสเรามันอึดหน่อยอ่ะ ขอออกมาดีๆ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเหมือนกัน คาเล โอเค ให้คาเลก็ยังดี อย่าเพิ่งตายพอ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นมังกรก็ได้นะ โอเค โอเค ไม่ตาย เยี่ยม ไม่ตาย ขวา ไปตีตัวนั้น ก็ดี ดาวก็ลดได้อยู่ โดนอีกเยอะเลยอ่ะ จะตายแล้วเนี่ย เสี่ยงมาก ตอนนี้สิ่งสำคัญคือเวลาครับ
มา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
เวลาครับ
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ไม่คุ้มมั้ง มันก็ได้อยู่นะ
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุด แต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
โอเคต้องมีตัว cycle ตัวหนึ่ง แล้วก็ buff Murloc ที่มีได้ เอานี้ก่อนดีกว่า อาจจะได้แบรนด์ไง
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน วิ่งคอไปนะ
เฮ้ยมีเวลามันน้อยจังอะ เวลามันน้อยจัง เวลามันน้อยมากเลยอะ ผม อยู่ๆก็ มันน้อยหรือมันอะไร
ข้าต้องเอาชนะได้แน่
โอเค มาหลอกพิษตัวนี้ช่วยได้เอ้ยอะไรเรียกพิษอีกโอ้โห เป็นอยู่กับการโดนโจมตี โอเคนั่นไม่สะกิดเราหรอก น่าจะชนะแล้วล่ะไม่น่าจะมีอะไรละ ออกมา2ตัว ดาวเต็มเต็ม <laughs> ดาวเต็มเต็มเลยเนี่ย6 6 24เกือบตายเหลือ1นะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
ออกมาเผื่อจะได้ไง ที่เหลือไม่เอาอ่ะ นี่ได้ แต่มังกรผมมีน้อยมากอะแต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรไงในความคิดผมอะ ขอลองเจ้านี่หน่อย ให้อะไร
จบของข้า
อืม
โล่ข้าเพื่ออากัส
อืม รีเฟรช แร็กนารอสเหรอ ไม่ดีเท่าที่ควร ไม่ดีเท่าที่ควร โอเค เปิดด้วยพิษอาจจะไม่ดีก็ได้เอาตัวหนึ่งทำลายดีวายชิลมันเป็นมังกรเอาพิษแล้วกัน <laughs> เปลี่ยน
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ช่วยด้วยทีมเราสู้ๆ อืม อืม <coughs> อึดดีอ่ะเจ้าเนี่ยทาน damage ได้เยอะมาก เราต้องมาลุ้นกับ เจ้า นี่อย่างเดียวเลยอะว่าจะช่วยเราได้ไหมอะ แต่โทเค็นเราเยอะดีนะเนาะ โทเค็นเราเยอะอย่างนี้ผมก็โอเค ชนะอยู่แล้วล่ะ ต้องออกมาตัวดีๆอ่ะ โอเคดาวเยอะ <laughs> ทำไมผมชอบตบคนแล้วเหลือหนึ่งเนี่ย ทำไมไม่ให้มันแบบว่าจบไปเลยให้รู้แล้วรู้รอดได้เหลือหนึ่งไว้ทำไมก็ไม่รู้
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
มังกรมันน้อยไปอ่ะผมขอ refresh ทีเดียว โอเคเรามีมังกรเพิ่มขึ้นมา เมื่อหลอกคงจะใช้ได้แค่ตัวเดียวอ่ะ มันไม่ทันเท่าไหร่ด้วย แต่มันต้องทำในสิ่งที่ควรจะเป็นที่สุดอ่ะ ขอโทษนะผมอาจจะไม่คุยนิดนึงอ่ะ ไม่ได้ยิงนะ สมาธิครับ
โชคเข้าข้างข้าอยู่แล้ว
ต้องหาเรือลำใหญ่กว่านี้
ไหนขึ้นหน้าไปเลยแล้วกัน โอเค ปกป้องมังกรสองตัวขวาไว้
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ถ้าได้ตีก่อนจะดีมาก แต่ไม่ได้นะครับไม่เป็นไร โดยรวมแล้วเราโอเคมาก เราฆ่าตัวสแตทงามๆของเขาไปละ ทะเลอึดมาก ขอชม ชนะคนนี้ตายจริงละหนึ่งตัว โอ้ แก๊สคอยเลอร์นี่ เก๊กอยู่อย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะ เอาละ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน ฉลาดเลือกนะเนี่ย
เลิกชมมัวๆได้แล้วบ๊อบ
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
เอาออกไป มาพี่ๆกัน ผมเอาเจ้าเนี่ยเพราะมันมีโอกาสเจอ Elemental ที่ buff ได้ไง อย่างตัวนี้ดีมากเลย เพราะว่ามันให้เราคืนมาหนึ่งเหมือนกัน เท่ากับว่า buff ฟรี buff ฟรี
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
คาเลกอส
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
อยากได้คาเลกอสมาก
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
ไว้ก่อน
เอาทองไปนะ โลกข้าคืออากัส เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
โอเค
ข้าจะเก็บมันไว้สำหรับคราวหน้านะ
โอ้ คือมันคือสมาธิจริงๆอะแหละ ขออภัย ใช้ทีมแบบนี้ผมไม่ติดนะ ทีมมังกรกับไอ้ ขาวๆเนี่ย buff ให้แต่ buff มา stat ก็ยังสู้เราไม่ได้อยู่ โอเคขอบคุณ <laughs> ตีดีเยี่ยมเลย โอเค ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะตีเจ้านี่เยอะเปล่า ไม่ทันละ โดนเท่าไหร่6 12 18 23ไม่ตายแต่ไม่เป็นไรแรงอยู่ top 3แล้วค่อยๆไปครับค่อยๆไป
ที่มีฝีมือทางนี้นะ ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
ลองดูก่อนเราอาจจะเจอ Elemental ที่ buff เขาเรียกว่าอะไรอะ refresh ฟรี เราไม่ได้เนาะ ไม่ได้ก็ refresh ไป เรากำลังจะเจอจอร์ดเนี่ยดิ ให้เจ้านี่โดนด้วยแล้วกัน อ๋อให้ทุกตัวเป็นท้อนไปหมดเลยช่างมัน ไม่เจอผมหาอยู่ตัวหนึ่งผมหาอยู่ตัวหนึ่งเลยเนี่ย แต่ผมไม่เจอ เงินหนึ่งก็สำคัญ
เห็นจุดจบแล้ว
คือถ้าดีที่สุดมันต้อง ยังไปหลังๆแล้วกัน ผมขอให้มันคุมการตีให้ได้ดีๆเจ้านี่น่าจะเล่นเมอร์ล็อกมังกรแฮะ จัดมา40 40เนี่ยดีไวชิลเต็มเลย นั่นแหละที่ผมอยากให้มันตี ตัวนี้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  แต่ยังไงก็ช่างตีตัวนี้ ขอบคุณ อย่างน้อย DY ชิวอ่ะอย่างน้อยอ่ะ DY ชิวอ่ะ อย่าตีนี่นะ สวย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 ฆ่ามัน เราตายได้นะเนี่ยเพราะมันมี50-50เนี่ย เฮ้ยผมแพ้นะเนี่ย ขึ้นอยู่กับการโจมตีล้วนๆเลยครับ เฮ้ยผมแพ้ โอ้เสียดายอ่ะผมหาตัวทำลายดีไวชิวอยู่ไงหาไม่เจอ เอ้ยจะไปตายตอนจบเขา ไม่ เขาไอ้นั่นมันแพ้แล้วนั่นน่ะ โอ้ยนิดเดียวเองนิดเดียวเองพลาด แต่ก็โอเคนะโดยรวมใช้ได้เลยสนุกดี เสียดายที่ ไอ้เจ้านั่นอ่ะมันแพ้คนที่ผมขยี้มาด้วย เอ๊ะหรือว่ามันอีกตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไรอะผมมีโอกาสแล้วแท้ๆแต่คว้าไว้ไม่ได้ครับ ช่างมัน แค่นี้ก็สนุกจะแย่อยู่แล้วนะ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยฟอบ
ดันต่อไปนะ
เอาละก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนกับการเล่นในครั้งนี้เป็นยังไงกันบ้างชอบไหมก็ถ้าชอบสามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับ ส่วนผมPunzaHoneyเนี่ยคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อนขอขอบพระคุณในการรับชมด้วยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม